อีกหนึ่งวันในการใช้ชีวิตอยู่เทิงเขาเทิงดอย บ้านที่บ่มีไฟฟ้าใช้ มื้อนี้บ่าวขอดได้มีโอกาสมาแสดงหมอลำอยู่นี่ ไกล ไกล ไกลจนข่อยเมื่อย นี่คือบ้านที่บ่าวขอดนอนพักมื้อคืนนี่ เขาเจ้าเจ้าภาพเพิ่นให้มานอนพักอยู่นี่ล่ะ บ้านน้อยกาฬสินธุ์ อยู่ที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ไกลอีหลีเด้อพี่น้อง โอ้ย หมู่บ้านเพิ่นยังเป็นแบบสมัยเก่าอยู่ มื้อคืนนี่บ่าวขอดนอนเฝ้าอยู่นี่ล่ะ สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทางเทิง เขาเจ้ากำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่เด้ ทวนๆ เด้ พุ้น ตำมะลกปกเปียกอยู่พุ้น โอ้ เฮ็ดหยังกินแม่
ลาบปลา ลาบเหนียว
ใส่
เด้
ลาบเหนียว เหนียวอีหลีนั่นล่ะ เหนียวตุ้ยเลยนี่
มันนี่เหนียวอยู่นี่
แล้วมันเหนียวส่ำใด
โอ้ย เอาเหนียวจนดึงสากบ่ขึ้น
ตัว อันนั้นต้มอีหยังซั่น
อันนั้นก็ต้มหัวมัน
ต้มหัวมัน
เออ เนื้อหัวมัน
ต้มหัวปลา
ต้มหัวปลาก็ว่าจั่งซั่นนี่
เออ ต้มหัวปลา เออ น้ำซุปมัน
นี่พี่น้อง บ่าวขอดนอนอยู่นี่ล่ะเมื่อคืนนี่ มื้อนี้มาลำ เพิ่นจ้างมางานบุญบั้งไฟเพิ่น รอบข้างก็มีแต่หมู่บ้านกะเหรี่ยง
มาเต็มวงเด้
บ้านกะเหรี่ยง บ้านมอญ เว้ากันมาลงตุ้งเต้งอยู่ แต่ว่ามีบ้านลาวบ้านเดียว เพิ่นอพยพมาอยู่พี้ เออ นี่ แม่กกแม่เฒ่าผู้พาลูกพาหลานย้ายมาอยู่พี้ โอ้ ข้อยก็งึดลาวอีหลี ลาวก็ซ่างมาพ้อหม่องนี้แต่สนอก แม่ใหญ่ นี่ผู้นี้ล่ะ ถามลาวแล้ว ลาวย้ายมาอยู่ตั้งแต่ปี 29 ปี 29 เด้พี่น้อง ตอนนั้น ก่อนลาวสิได้ย้ายมาก็ย้อนว่าตอนนั้นคอมมิวนิสต์หลาย ลูกลาวก็หลาย บัดนี้คอมมิวนิสต์สิเอาลูกลาว ลาวก็เลยหอบลูกหอบเต้าหนีมาอยู่พี้ มาก็มาไกลพะโล้พี่น้องเอ้ย ตุ๊ข่อยก็ว่าป๊าด บ่คิดว่าหมู่บ้านจั่งซี้สิมีอยู่ในอันแผนที่ประเทศไทยอยู่หั่นนี่ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ มีบุญบั้งไฟ แต่ว่ารอบๆ ข้างเขาเจ้านี่เป็นมอญ เป็นพม่า เป็นอิหยังเบิดเลยดิ มีเว้าบ้านลาวบ้านเดียว ไฟฟ้าก็บ่มี นี่ ถ้าแม่ลาวอายุ 89 ปี อยู่กับเฒ่าพ่อลาว โอ้ย นี่ล่ะนอนลำมื้อแลงนี่พี่น้อง ลำมื้อแลงนี่ล่ะ งานเพิ่นก็ตั้งไว้ให้แล้วก็พัก
เอาไม้มาลำให้แม่ยายฟัง
โอ้ ลาวอยากฟังหมอลำบัดนี้เฮ็ดจั่งใด
ฟังหมอลำตัว
แม่ยายอยากฟัง
แม่ยายอยากฟังหมอลำ
อันผู้หูหนวกมันสิบ่ได้ยินเสียงลำ
ลูกบักเคนกับลูกอีบันเช่าลำมันตีกัน
นั่นดิ
นี่เด้
นี่แหละพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วถ่ากินข้าวจะข้าวก่อน